แต่ก็ถือว่าระยะทางตัวนั้นกับลำโพงเล็กๆขนาดนี้2ใบผมว่าโอเคมากนะครับ Hippo Audio Outlet นะครับวันนี้ผมมีลำโพงขนาดเล็กกระทัดรัดมานำเสนอนะครับเป็นลำโพง LAB-A นะครับรุ่น 801 นะครับเล็กกระทัดรัดจริงๆนะครับสามารถวางได้หลายแบบนะครับเป็นขาตั้งหรือจะเป็นมอนิเตอร์ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัวดอกลำโพงกันนะครับลำโพงลักษณะนี้เขาเรียกว่าลำโพงแกนร่วมนะครับหรือที่เรียกกันติดปากว่าลำโพง coaxial นะครับอันนี้ตัวลำโพงขนาด 8 นิ้วนะครับ ก็เราจะสังเกตว่าไอ้ตัวกรวยกระดาษเป็นลำโพงที่เป็นลำโพงเสียงกลางนะครับจะอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็จะมีปากเสียงแหลมเล็กๆตรงนี้นะครับตัว voice coil ของเสียงแหลมเนี่ยแยกต่างหากมาจากไอตัวของเสียงกลางนะครับก็คืออยู่ด้านหลังซึ่งมีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับเบอร์ 44 มิลเลยทีเดียวนะครับเป็นของเสียงแหลมนะครับซึ่งจะอยู่ใต้ฝาตรงนี้นะครับแต่ใช้แม่เหล็กร่วมกันกับของเสียงกลางเดี๋ยวเรามาดูลักษณะการใช้งานของมันครับชุดที่ร่วมทดสอบนะครับเพื่อจะฟังเสียงของเขาเนี่ยก็จะมี Auto ZMX 100นะครับ FX นะครับแล้วก็มีแอมนะครับ Tada AB 300นะครับซึ่งบอกเลยว่าแอมรุ่นนี้ยอดฮิตยอดนิยมจริงๆขนาด300 วัตต์ต่อข้าง เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงดูว่าไอ้ลำโพงเล็กๆขนาด8นิ้วเนี่ยมันจะทำงานได้ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกัน อันนี้ระยะทางประมาณ10 เมตรได้นะครับตอนนี้70กว่า ครับ70ปลายเลยทีเดียวนะครับ เดินมาอีกเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็อีกประมาณอีก10 เมตรนะครับ นั่นแปลว่าจะเท่ากับระยะทางทั้งหมดประมาณ20 เมตรละ ครับ20 เมตรนี่ยังมี70กว่าเลยนะครับ74 75เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อนะครับ เดี๋ยวรออีก10 เมตรนะครับ อีก10 เมตรตรงนี้ เหลือประมาณ60ปลายนะครับ60ปลายถึง70 71เลยนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อ อันนี้อีก10 เมตรตรงนี้นะครับ นี่เท่ากับประมาณ40 เมตรแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือ60ประมาณ67นะครับ ต่ำสุดตรงนี้ครับเดี๋ยวเราลองไปต่ออีกสัก 4-5 เมตรลองดูเพราะระยะทางขนาดนี้ก็50ก็จะ50 เมตรเข้าไปแล้ว ซึ่งลำโพงขนาดเล็กๆ8นิ้วเนี่ยถือว่า ก็พอตัวแล้วเดี๋ยวลองเงียบนะครับ อันนี้ก็เหลืออยู่แถวแถว60ต้นๆนะครับก็ถือว่าประมาณนี้ก็โอเคนะครับ ถือว่าโอเคมากแล้ว โอเคครับผมจากที่เราได้ทำการทดสอบนะครับแล้วก็เดินฟังเป็นระยะทางก็พบว่าที่ระยะทางขนาด 45-50 เมตรเนี่ยก็ยังได้ยินเสียงครับเริ่มต้นเลยที่หน้าตู้ลำโพงเนี่ย80 กว่า dB ซึ่งก็โอเคมากสำหรับลำโพงขนาดเล็กๆแบบนี้นะครับแล้วก็เดินเส้นทางไปก็ ไปเรื่อยๆเนี่ยก็ลดทอนลงบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ไปจบอยู่ที่ระยะทางประมาณสัก 45 ตรงนั้นจะเหลือ dB อยู่ประมาณสัก 60 นะครับ ก็เผื่อไว้เป็นเสียงรบกวนอะไรต่างๆ เราก็มองกันที่ตรงนั้น เพราะว่าเสียงก็เริ่มแผ่วแล้วนะครับ แต่ก็ถือว่าระยะทางตรงนั้นกับลำโพงเล็กๆขนาดนี้ 2 ใบผมว่าโอเคมากนะครับ แล้วก็ไอ้ลำโพงแบบนี้เนี่ยบอกไว้เลยนะว่ามันจะมีความอเนกประสงค์ของมันจริงๆ ด้วยความเล็กกระทัดรัดนะครับ เหมาะสมยังไงสังสรรค์ปาร์ตี้ที่บ้านชายคาบ้านกึ่งกลางแจ้งในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นร้านอาหาร คาเฟ่เล็ก ๆ ที่มีการเล่นดนตรีนะครับ อันนี้ก็ตอบโจทย์ได้แน่นอน และยังสามารถเอาไปทำมอนิเตอร์เป็นเวทีสำหรับนักดนตรีหรือนักร้องได้ด้วยนะครับ ซึ่งเวทีขนาดเล็กไม่ใหญ่มากมีพื้นที่จำกัดอะไรต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยไอ้ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ก็นะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบหรือสนใจนะครับ แวะเวียนกันเข้ามาดูได้นะครับที่ Hippo Audio Outlet นะครับสาขา101นะครับ ถ้าชอบคลิปนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากด้วยกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ